ทีนี้ไปต่อเนื่องกันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ หลังจากนี้อีก 4 ปีญี่ปุ่นก็จะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันการจัดกีฬาโอลิมปิกขึ้นนะคะ และปรากฏว่าตอนนี้ธุรกิจโรงแรมในญี่ปุ่นค่อนข้างจะบูมพอสมควร เพราะเขาก็มีการเปิดโรงแรมใหม่เพิ่มมากขึ้น เพื่อเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะหนึ่งในบริษัทที่เพิ่งจะเปิดโรงแรมใหม่ในญี่ปุ่น ก็คือบริษัทโฮชิโนรีสอร์ทอิงค์ในจังหวัดนากาโนเปิดโรงแรมที่มีชื่อว่าโฮชิโนยาโตเกียวค่ะ ที่อยู่ในย่านธุรกิจโอเตมาจิ ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่สถาบันการเงินหลาย ๆ แห่งด้วยกัน โรงแรมนี้มีทั้งหมด 18 ชั้นด้วยกันค่ะคุณผู้ชม มีห้องพัก 84 ห้อง ตกแต่งแบบที่พักเป็นสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งก็แตกต่างจากโรงแรมอื่น ๆ ในแถบนี้ที่นิยมใช้สไตล์ตะวันตก ทางเดินในโรงแรมนี่ปูด้วยเสื่อตาตามิค่ะ ชั้นบนของโรงแรมก็มีบริการบ่อน้ำพุร้อน บรรยากาศเปิดโล่ง ราคาห้องพักเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 73 ดอลลาร์ หรือว่า 2,577 บาท รวมภาษีแล้วก็ค่าบริการแล้วค่ะ ใครที่จะมาเป็นแขกของโรงแรมโฮชิโนยาโตเกียวนี่เขามีธรรมเนียม ก็คือต้องถอดรองเท้าไว้บริเวณทางเข้าตามธรรมเนียมของญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งบริษัทอย่าง Prince Hotel Inc. ก็เตรียมจะเปิดโรงแรม The Prince Gallery โตเกียวเคียวอิโช ขนาด 250 ห้อง ในย่านอากาซากาของกรุงโตเกียว โดยจะเปิดในวันพุธที่จะถึงนี้ ก็ตั้งอยู่บนชั้น 7 ของตึกระฟ้าที่เคยเป็นโรงแรมแกรนด์ปรินซ์โฮเทลมาก่อนนะคะ จุดเด่นของโรงแรมนี้จะอยู่ที่หน้าต่างห้องพัก ที่เขาบอกว่าออกแบบมาให้กว้างขวางพอสมควร แขกที่มาเที่ยวชมก็สามารถชื่นชมทัศนียภาพที่สวยงามของกรุงโตเกียวได้ด้วยในตัว ราคาที่พักก็สูงอยู่พอสมควรนะคะ 5,561 ดอลลาร์สำหรับห้องสวีทห้องหนึ่ง หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 196,000 กว่าบาทนั่นเอง ไม่รวมภาษีและค่าบริการนะคะ นอกจาก 2 โรงแรมนี้ก็ยังมีโรงแรมอีกจำนวนมากเลยแหละค่ะ ที่เตรียมที่จะเปิดให้บริการในกรุงโตเกียว เพื่อที่จะรองรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และพาราลิมปิกที่จะมีขึ้นในปี 2563 รวมทั้งตอบสนองต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้นค่ะ ยังมีข่าวบอกมาด้วยนะคะว่าล่าสุดโรงแรมอย่างโฟร์ซีซั่นนะคะของประเทศแคนาดา ก็เตรียมที่จะมาเปิดโรงแรมในกรุงโตเกียวเหมือนกันเลยค่ะ